สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมเอาเจ้า Horizon300 SR นะครับเดินทางมา test limit รถนะครับที่ถนนเส้นเขารังจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับต้องบอกเลยครับว่าถนนเส้นเนี้ยมัน test limit รถเรื่องการเข้าโค้งได้จริงๆนะครับว่ารถเราอะสามารถเอนโค้งได้ระดับไหนนะครับจะขูดตรงไหนและระดับไหนที่มันจะลื่นนะครับ ซึ่งคลิปเนี้ยก็เอามาบูมตัวคนเดียวนะครับได้แม่บ้านมาด้วยว่าบูมคิดว่ามันก็มีความอันตรายอยู่พอสมควรบูมเลยไม่เอาแม่บ้านมาดูช็อตนี้ ดัง นะครับ
ไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะครับ
โอ้โห
ซึ่งถ้ามันขูดอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลายรถที่เราเคยใช้งานทั่วไปอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มันใช้งานไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนลายให้เหมาะสมกับรถเรานะครับเราจะชิดโค้งเกินไปก็ไม่ได้เพราะเราจะดึงรถไม่ได้นะครับเราจะบานออกเกินไปก็ไม่ได้เพราะเราจะหักเข้ามาไม่ได้เหมือนกัน นั่นแหละครับมันเลยเป็นการที่แบบบูมต้องเอารถมาวิ่ง test ว่าระยะของรถอ่ะมันได้แค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นเจ้าถิ่นนะครับไม่หลบใครเลยนะครับรถต้องหลบนะครับ
โอ้ดู เจ้าถิ่นไม่หลบ โอ้ของจริงนะเนี่ย
มาต่อนะครับซึ่งในทริปนี้ก็ช่วงล่างโช้คหน้าเดิมโช้คหลังเดิมยางเดิมนะครับชามเม็ดเดิม มา test เลยคือแบบ feeling เดิมๆเพราะว่ายังไม่มีของแต่งวางขายนะครับเราจะไปขึ้นงานก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่แบบว่าขับรถบนเขา feeling ที่แบบเนี่ยเห็นไหมเรามองให้ไกลนะครับเวลาขับรถมันจะมองไกลเนี่ยพอพ้นปุ๊บเห็นแล้วปลายโค้งไม่มีรถ เส้นทึบจริงๆห้ามแซงนะครับแต่คือระยะเรารู้แล้วคือบูมอ่ะขับจนแบบบูมรู้แล้วว่าการเปิดคันเร่งของ Horizon คันนี้ระยะทางเท่านี้เราแซงขาดบูมเลยขึ้นถ้าแซงไม่ขาดผมก็ไม่ขึ้นนะครับเนี่ยเส้นทึบนี่คือห้ามแซงนะครับจริงๆมันคือเส้นห้ามแซงนะครับแต่ความเป็นจริงเราอ่ะคือดูตามสถานการณ์นะถ้าเราขึ้นได้แล้วไม่เดือดร้อนใครอ่ะขึ้นไปเลยครับ อย่างพี่คันนี้เขาก็รู้ตัวนะครับว่าเฮ้ยเขาเห็นแล้วว่าเราไวกว่าเขาเปิดทางให้นี่ก็ขอขอบคุณนะครับเนี่ยการขับรถอ่ะไม่ยากเลยครับถ้าเราช้าเราแค่ซ้ายหลบซ้ายไว้อย่างบูมจะมองหลังตลอดเลยเพราะว่าบูมขี่ช้า เนี่ยปกติอ่ะคือเส้นเนี้ยบูมขี่ไวนะแต่คือ Horizon บูมยังไม่มั่นใจไงบูมเลยเป็นคนที่แบบขับรถมองกระจกตลอดถ้าบูมขี่ช้ารู้ตัวว่าตัวเองขี่ช้ายกคันเร่งเลยจะมองแล้วมีรถจี้ปะวะอะไรเงี้ย นี่เป็นไง ขูด <laughs> เรียบร้อยซ้ายขวาโดนทุกดอก
<laughs>
โอ้ย
โอ้โห
นี่นะครับคือการที่มาวิ่งอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้นะคือยิ่งเราเที่ยวอ่ะเราจะได้ใช้รถแบบเรารู้ limit รถอ่ะ แค่นั้นอ่ะมันทำให้เราปลอดภัยแล้วโอ้โหช็อตเมื่อกี้คือนกวิ่งผ่านบินผ่านไปนี่คือแบบใจหายเลยครับนึกว่าจะโดนแล้วนึกว่าเตรียมเปลี่ยนแล้ว ดูครับ ลายการเข้า คือบูมพยายามปรับลายที่บูมเคยใช้ทั่วไปอ่ะมาใช้กับ Horizon ให้เข้ากับสไตล์ของตัวรถนะครับ จากที่แบบปกติเราไม่เคยเข้าลายแบบพวกนี้เราก็ต้องแบบปรับเปลี่ยนเข้ามา เนี่ยเห็นไหม อย่างบางจังหวะก็จะเป็นลายเดียวกับพวก Forza ADV ที่บุมเข้าไปนะเพราะว่าบุมชินไงแต่พอเราเข้าลายนั้นมันขูด เราก็เลยต้องแบบ หาขี่หาว่าเฮ้ย เอ็นเยอะไปก็ไม่ได้ถ้าเราเปิดออกเนี่ยเปิดออกจากเส้นมากไปก็ไม่ได้นะครับเราจะดึงรถกลับมาไม่ได้เพราะมันจะขูดพอขูดแล้วบุมกลัวว่ามันงัดรถไง เนี่ยเห็นไหมบูมเปิดปุ๊บ โอเคโค้งนี้ยังไม่ลึกครับแล้วก็ไปได้ เนี่ยโค้งนี้ไม่เห็นละละบูมก็จะออกนะแต่เราออกเยอะไม่ได้นะครับเพราะเราจะไม่ตัดเลน เราก็ทำการชะลอครับชะลอคันเร่งเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้คือบูมบานนะเพราะบูมไม่กล้าดึงรถเข้าเลนขวา คือความไม่มั่นใจอ่ะนั่นแหละครับมันก็ถือว่าเป็นความประมาทอย่างหนึ่งเลยอะครับอย่างโค้งเนี้ยลึกนะครับ คือทำใจแล้วเรียบร้อยเห็นไหม ได้ยินเสียงไหม แบบผมทำใจแล้วรู้แล้วเนี่ยขูดยังไงก็ขูดเพราะถ้าไม่ขูดผมจะบานนะครับบานเยอะด้วย คือแบบ เรา ขูดแต่คือไม่ได้เสียอาการรถใช้คำอย่างนี้ดีกว่าขูดแต่ไม่เสียอาการรถ ผมก็เลยพยายามลองนะครับลองหลายๆลายนะว่าเฮ้ยโค้งแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเวลาบูมเข้าบูมจะมองละปลายโค้งเป็นยังไง ถ้าเราไม่เห็นปลายโค้งอ่ะถ้าเป็นรถที่แบบบูมมั่นใจแล้วบูมรู้แล้วว่าเฮ้ยโค้งยังไงก็เราก็ดึงได้อันนั้นอ่ะบูมจะเปิดคันเร่งใส่แต่ถ้าปลายโค้งแล้วรถบูมไม่มั่นใจคือเรามองปลายโค้งไม่เห็นนะแล้วบูมยังไม่มั่นใจในรถอ่ะบูมจะยกคันเร่งเนี่ยอย่างเงี้ยก็โดนโค้งซ้ายโค้งขวาคือโดนเลยนะครับ คือบูมก็ปล่อยให้แม่งโดนนั่นแหละเพื่อเราจะไม่ได้รู้ไงว่าเฮ้ยเห็นรอยชัดๆแล้วมันคือโดนตรงไหนบ้างเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเรางัดแรงๆขูดลากลึกๆอะไรเงี้ยมันจะมีผลกับเราไหมบูมก็เลยปล่อยโดนไปเลย
โอ้ สุดยอดครับอันนี้คือช่วงล่างเดิมนะครับ
<laughs> นี่ครับในคลิปบอกช่วงล่างเดิมนะครับแต่ช่วงล่างเดิมคือโอเคนะ
คือพอดีไม่ได้เอาแม่บ้านมาครับผมก็เลยกล้าเล่นนะ มีแม่บ้านอยู่เสี่ยวไปนะครับมันจะเสียวกว่านี้
<laughs> นั่นแหละครับคือเราก็
มันจะอันตรายไป
มาลองอะไรแบบนี้คือไม่เอาแม่บ้านมาลองครับ
นะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว ดูได้มันขูดแล้วหนาครับ ขอจอดดูหน่อยสรุปมันขูดอะไรมั่ง ผมว่าน่าจะเป็นขาตั้ง ฝั่งนี้ขูดหนักมาก ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้อะไรขูด ขาตั้งเหรอ มันดังแควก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 กับข้างเนี้ย อ๋อนี่ไงขาตั้งจริงด้วย ขาตั้งโดนนะครับฝั่งขวาก็ขาตั้งโดน ฝั่งซ้ายก็น่าจะขาตั้งแหละ นี่เต็มเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Horizon300 SR เอามาลอง เส้นเขาเรียกอะไรปะเขารังเขารัง ไปเดินทางต่อครับ แต่ก็สนุกดีนะ อันนี้คือแบบบุมเอามาลองแบบไม่มีแม่บ้านไง ว่าถ้ามีแม่บ้านเดี๋ยวมัน จะอันตรายไป